เด้อ เก็บผักหวานเด้อบ้านนี้พี่น้องเด้อ
เก็บผักหวาน ผักหวาน ผักหวานนา
บ่เด้บนผักหวานหน้าเด้
เอ้า มันปลูกอยู่นาเนาะ
อ๋อผักหวานผู้มาแต่สกลนคร
<laughs> ผักหวานป่า
อืมผักหวานป่า มาปลูกอยู่บ้านอ๋อ
เอา
มันเป็นดอกแล้วตัวนี้
มันเป็นดอกแล้ว
อืม นี่
อืม
ดอกมัน มันสิไม่หน่วยเหรอ
ผักหวาน
มันก็สิบ่ซ้ำมาง่อยคันใดตากแดดบ่
เก็บร้อนโพดสิเหี่ยวเนาะ
จังว่าแม่เฝ้าตัวเก็บผักติ้ว อันนี้มันก็เพศเดียวกัน
พู้นค่ะ อยู่สูงสูงพู้น พู้นคือสิเอาได้พู้น อยู่ปลายฟ้าพู้น
ขึ้น ขึ้นมาอีก
ฮ้วย บ่ได้จับเดะบันได
โอ้
จับกล้องอยู่
อ๋อ เอากันปันกันเก็บ
นี่ค่ะ
แม่สิกล้องลงให้กะซันกล้องคนนี้ก็สิหัก
ผักหวาน
อืม
นั่นๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> บ่ทันเบิดอยู่
อืม
นี่ค่ะ ได้แล้ว เอาไปแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บค่ะ อันนี้เอาไปผัดน้ำมันหอยเนาะ ใส่หมู แซ่บคือกันค่ะ
อ่ะสิเอาถุงไปให้
เดี๋ยวถือธงไว้ก่อนนะ
อืม อืม
นี่ค่ะ
เพราะว่าสิเฮ็ดทางนี้มันก็ขึ้นห้วยมันปานใดสิบ่ตกเข้าขึ้นอยู่บ่เนาะ
สูงมากเลย งาก็แข็ง ค่อยๆไหลลง โอ้ ผักชั้นสูงเนาะ
อืม
<laughs>
ผักกันสูงขยันมันแพงเนาะ อืม
พู้น พู้นค่ะ
เอาบัดนี้พี่มานั่งเก็บอยู่ห่มพี่เนาะ เอาว่าซ้ำเดี๋ยวแม่บ่ไปขายเด้
ชั้นสูง พอแล้ว
หันนั่งอยู่มาหนึ่ง
อืม
เอาไว้หันซะก่อน
มันร้อนแดด
แดดร้อน แดดร้อนกับร้อนแดดอันเดียวกัน
อันเดียวกัน คนก็ร้อน ผักก็ร้อน
ไป เอามาให้พัด กินแซ่บๆใหม่ๆสดๆ
อ่า ถือเอา นี่ล่ะเด็ดอยู่ร่มนี่ล่ะ
อืม
ใต้ต้นร่มผักหวาน จั่งคือผักหวาน
อาหารหากินแผนสูง เก็บผักบุ้งอยู่ทั้งหลุมเอาไปใส่ผักหวาน เก็บผักหวานใส่ดอกผักคอนแคน
อืม
กินพละพ่อนแอพ่อนแอนก็มาม่วนนำกัน
คือสิหลายแนวแท้
แกงใส่ไข่มดแดงตั่ว เอาก็อีหลีตั่วล่ะนี่ แต่ว่าดอกมันนี่มันแกงก็แซ่บอยู่เดะ
อืม บ่ทันได้เคยกินแกงอยู่ มีแต่ผัด
โอ้ย แกงเขาเจ้าก็ใส่น้ำหลายเนาะ มันเฮ็ดส่วนหลาย
อืม
ส่ำนี้เขาเจ้าก็ได้ขายเดะนี่
แซ่บแล้วปลาลูก
สิได้อยู่ซาวบาท
ได้แล้ว
เออ ขอบคุณมากมาก
นี่ค่ะ
ฝากติดตามติดชม
ถ้าติดตาม บ๊ายบายก่อน
อืม ไป บ๊ายบาย เก็บผักหวานใส่แดด